เรียนนะนั่นเหรอลูกค่ะแม่มีแฟนหรอเออตะ,ะกุกตะกักเปล่าค่ะแม่ฮนี่ใครลูกยังเรียนหนังสืออยู่เลยอะ่ะทำไมไม่ตั้งใจเรียนฮะมินค่ะไปเลิกซะอย่ามีแฟนในระหว่างเรียนค่ะแม่เอาเวลาไปดูหน,นังสือ อย่ารีจะคิดเรื่องอื่นแม่ไม่ชอบฮัลโหล่เบบี้โอ้ยคิดถึงเหมือนกันแต่ว่าเขายังทำวิจัยไม่เสร็จเลยอ่ะเดี๋ยวเขาโทรกลับได้ปะโอเคค่ะเรียกใครเบบี้อะแฟนไงคะแม่แฟนลูกพูดได้เต็มปากเต็มคำว่าแฟนเอ้านูผิดอะไรอ่ะผิดที่ลูกมีแฟนไงคะเอ้าก็ มอไปแม่บอกว่าถ้าบนรูุนิติภาวะหนู่มีแฟนได้แต่ตอนนี้ลูกยังใส่ชุดนกัเรียนนักศึกษาอยู่เลยอะเอ้าแม่หนูทำไงอะแม่บอกว่ามันยังไม่ถึงเวลาก็ยังไม่ถึงเวลาห้ามมีแฟนยังเลี้ยงตัวเองไม่ได้เลยอ่ะตอวเองตัวเองแม่สวัสดีค่ะนี่เบสแฟนหนูค่ะไม่ คืออะไรลูกก็แฟนนี่แม่แลูกมีแฟนไม่ได้ทําไมจะไม่ได้อะแม่นี่ทํางานแล้วนะทํางานเลี้ยงตัวเองได้แล้วแม่นี่พอลูกมีแฟนลูกก็เสียการเสียงานพากันั่วพากันซั่วหมดและสําคัญคือข้อเงิน่ะไปเลี้ยงแฟนหมดโอ้ยแม่ไม่ใครจะไปทําอย่างนั้นไม่รู้อะลูกยังไม่พร้อมจะมีแฟนแม่ไม่ให้มีแฟนอย่างนี้เมื่อไหร่หนูจะมีแฟนได้อะคะเมื่อถึงเวลา ยังยังอืมมินคะบางไหนว่างๆไปหาแฟนนะลูกนะเผื่อวันใดวันหนึ่งแม่ตายไปอะลูกจะได้มีเพื่อนอยู่จะได้มีคนดูแล <c oughs> ให้หนูมีแฟนได้จริงเหรอจริงสิลูกจริง เตะอยู่เลยเนาะชอบคนแก่ใช่ไหมลูกไม่เป็นไรอายุเป็นเพียงตัวเลขใช้หัวใจคุยกันแฟนเด็กนัเราอ่ะแม่อะไรไม่ใช่แฟนอ่ะแม่ใครหลานแม่ไงสวัสดีครับคุณยายครับเยมื่อไหร่ะตอนนี้ยู่สิบสองอะแม่ เอ๊ะตอนที่ยี่อแม่ห้ามแม่มีแฟนเฉลยลูกว่าแต่ว่าตอนนี้คุณยายอายุเท่าไหร่แล้วครับ55าสหหหลบก,กับอายุของแม่40เท่ากับ15 <c oughs> โอ้หแปลว่าคุณยายมีคุณแม่ตอน15้าเองนะครับโอ้ยแม่อ้ยแม่แซ่บเหมือนกันนะเนี่ยใช <c oughs> ่